สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ ไม้ ด้านหลังเฮาก็สิเป็นไม้ที่ พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าซักซุ่มวานแหลงแขกหาปลากันไปแล้วเนาะ หลังจากนี้ก็เป็น ที่ของเฮาบังครับพี่น้อง <laughs> ที่ของเฮาบังครับผมนี่ เสียงแบบ เสียงหัวแบบผู้ไล่ <laughs> มันสิมาใส่เบ็ดครับพี่น้องนี่ครับผมใส่เดือน เอาใส่เดือนมาใส่เบ็ด นี่ครับผมผมสิมาล่าเอาปลาดุก โดยเฉพาะเลยครับมื้อนี้ กะว่า น้ำขุ่นๆแล้วน้ำข้าเจ้ากวนแล้ว เบ็ดปอมเบ็ดโฟมเฮา ใส่ถิ่มไปเลยครับพี่น้องน้ำปลาผือน้ำ น้ำหนองน้ำหิมไปจั่งซั้นเลย โยนโยนไปเลยครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาล่าปลาดุกน้ำกันครับพี่น้องปลาดุกมันเป็นตะกินนะครับพี่น้องคันน้ำขุ่นๆแล้วก็คนกวนๆจังซี่ เป็นที่ของเฮาแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดน้ำกันครับผม ว่าสิได้ปลาบ่เนาะครับพี่น้องก็เดี๋ยว ไปใส่ไปลุยน้ำกันครับผม ไปครับ ไม้ก็บ่ถึงกับแตกปานใดนะครับพี่น้องก็นี่แหละครับผม ประมาณนี้ บ่ถึงกับแตกปานใด เพราะว่า ผือมันหลายเนาะครับพี่น้อง ผือมันหลาย นี่ครับผมมากับสมุน เมาครับผมสมุนเมา เลียนมานำครับ ก็เดี๋ยวเราสิใส่ ไปน้ำปลาพื้นน้ำสันเลยครับพี่น้องเลาะเลาะไป พยายามใส่ให้มันอ่อมครับพี่น้อง เบ็ดมื้อนี้เราหาสิบหลัง ก็สิหยอดไปเลย มีปลาสวบอยู่เป็นระยะระยะอยู่ครับพี่น้อง ไปครับผมลงลุยกันครับบัดนี้ ถึงเวลาเขาหาพี่น้อง <laughs> ก็เจ้าหาไปแล้ว มาลุย ไปน้ำปลาเลยครับ ปลาอยู่น้ำปลาเนี่ยผมว่า บ่ไปใส่ดอกพี่น้อง เป็นเลย ห้างนกพี่น้อง มีไข่บ่ บ่มี เบิ่งซื้อได้พี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง นก แต่ว่าเฮาสิบ่เอามัน ห้างนกห้างนก ปุ่นนะปลาสวบบวบบวบ ไปไปไปพี่น้องไป หยอดไปเลย นี่ปลาสวบวับบวบอยู่พี่น้อง หวังว่ามันสิกินเบ็ดเฮาอยู่นะ ปรับ ทิ้งไปเลย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆน้ำมันนี่แหละน้ำปลาผืนน้ำหยาน้ำ ของข้าเจ้ายำแตกเนี่ยบ่แตกเนี่ยนี่ครับเฮาสิใส่ไป ก็เดี๋ยวจังถามมาลุ้นผลงานกันนะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวบรรยากาศหนองนี่ครับผม พี่น้องเบ็ดลังนี่มันถือกลากนะครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับผม ถือกลากมันถือกลาก เบิ่งกันครับผม นั่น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  โอ้โห ปลาดุกพี่น้อง มาแล้วครับผม โอ้โหมากินเร็วเถอะ ใส่งามเลย <laughs> กินเร็วแท้ ตัวใหญ่ครับ ไป กินเร็วเกิน ย่าง ย่างอ่อมมาเบิ่งเห็นดึงดับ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  กินดีอยู่ได้พี่น้อง ปลาดุกน้ำแบบใส่ถุงไปก่อน นี่ครับผม ใส่ไว้แล้ว กำลังสีขมเมื่อ ครับผมเดี๋ยวจะถามมาลุ้นกัน ครับพี่น้องสวัสดีตอนค่ำ เลาะเบิ่งเบ็ดกัน โอ้ ถือเด้อครับพี่น้อง ถือเด้อ ปลาอย่างไร ปลาเข็ง เป็นปลาเข็งครับพี่น้องนี่ ตัวแรกเขาเป็นปลาเข็งนะครับ โอ้ยปลาสวบ <laughs> บริสวบเบ็ดขอเก็บกันครับ หลังนี้ มีดึงดึงพี่น้อง โอ้ ปลาเข็ง เป็นปลาเข็งนะพี่น้องโอ้ เข็งตัวใหญ่แต่ว่า นี่ครับ เข็งแม่ใหญ่เลย สวยๆนะ มันปลาเข็งครับผมเก็บกันครับ หลังนี้มีติ่งด้วยครับพี่น้อง มีติ่ง ดอกเด็กดอกเด็กนั่นนั่นนั่น มาติ่งค่อยเลย มันปลาเข็งอีกบ่ โอ้ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง โอ้ หมานปลาเข็ง ตัวนี้ ตัวนี้หน่อยอยู่ ประมาณนี้ ตรงหันใหญ่อยู่พี่น้อง อ่ะเก็บก่อนครับผม ปลาเข็งอีกแล้ว ค่ำคืนแห่งปลาเข็งตัวนี้ หอยกันหลายหลายได้พี่น้องหอยหอยหอยเชอรี่หลายแห่ง นี่ครับผม เอาเบา บืดครับพี่น้องหอย พี่น้อง หลังนี้เป็นตัวใหญ่แท้พี่น้องเบิ่งครับผม หลังนี้ปอมเฮามันสิจมๆเฮ้เบิ่งกันครับ อยู่บ่มีป่าบ่ มีป่าบ่พี่น้อง เดี๋ยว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  คล้ายๆว่าดึง ผมโมโหว่าปลาอย่างนี้พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ปลาคอปลาคออือหือ ปลาคอถึกซุ่มสักคือพี่น้อง ปลาคอ ปลาคอถึกซุ่มสักบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง คือเลือนเบิด นี่ครับผม ติดซุ่มเข้าเจ้าได้เนี่ยเอ้ยนี่ครับหลุดมาจากซุ่มเนี่ยเข้าเจ้ามัดแซงยำมือนะ ครับผมหลังเลือนเลย ครับผมเก็บครับผม เอาคำคืนนี้ให้ได้ปลาดุก รุ่นไปเรื่อยๆครับ เสียงเขียด พี่น้องบอกหอยหลายหลาย หอยนี่แหละมากินเบ็ดผม <laughs> เต็มเลย นี่ครับผมหอยมากินเดี๋ยวหลอนเบิด นี่พี่น้อง หลอนครับ พี่น้อง หลังนี่มันดึงขกกอผือ ปลาหมดแล้วโอ้ ปลายังบ่พี่น้อง โอ้ นะครับผมไล่ๆนะ ไล่ไล่ๆ ตัวหน่อยเดี๋ยวล่ะ ครับผมอยู่ในผือ ตัวหน่อยตัวหน่อยโพด <laughs> โอ้ยดึงมาไก่ ดึงมาจน คิดว่ามันฉิดตัวใหญ่นะพี่น้องมึง ปลดจังไดล่ะ ขวางหลายสเต็ป เฮ้ย นี่ครับผม ปลา โตประมาณนี้ สงสัยค่ำคืนนี่เขาสิบ่ได้ปลาดุกพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยโอ้ย นั่งนี่ นี่พี่น้องมึง โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่เด้ เข็งตัวใหญ่อยู่ พุ่นน่ะปลามันสวบอยู่สวบอยู่ไสวะ กินลึกครับพี่น้อง แต่ว่า ตัวงามอยู่ปลาเข็ง โอ้นะครับปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ แม่งามๆ ปลาเข็ง ปลาดุกสิได้บ่ น้ำปลาสวบ สวบปุ๊บบับปุ๊บบับอยู่ อันเถื่อเหยื่อเหยื่อไอ้ไส้เดือนนี่มันปลาเข็งกินก่อนปลาเข็งปลาแมงขี้เต่าบักหอยครับพี่น้องกินก่อน อ่ะลุ่นไปสิบ่ได้ปลาดุกบ่ <laughs> ได้แต่ตอนหัวค่ำตัวหนึ่ง คือว่าล่ะครับผม มันบ่แม่นเหยื่อที่ปลาดุกมักปานใด คันเหยื่อ เหยื่อมันกระช่อนนี่ได้การอยู่ เหยื่อกิโลนี่กิซ้อนนี่สิได้การอยู่ <laughs> อันนี้เงียบเลยนะ อ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บ่มีอะไรเลยเหยื่อก็เบิดแหละพี่น้อง <laughs> เหยื่อก็บ่หลาย ขายได้ยินเสียงปลาดิ้นพี่น้อง อยู่เบ็ดหลังนี่อยู่ใส่ ก็จึงดิ้นอยู่นี่พี่น้อง ลุกลุกมัน ดิ้นบัวอยู่นะ โอ้โหพี่น้องมาแล้วครับผม อืม จังจังเลยครับผม มาแล้วครับ ตัวดุกตัวงามเลยพี่น้องนี่ สวยครับผม โอ้ปลาดุกตัวนี้ไหม เหลืองอลามเป็นยองใหญ่ครับพี่น้อง งามแห้งตัวนี้ ตุมุทีขนาดเอาแล้วครับผม ตัวใหญ่ได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งกับมือ สวยๆเอาเก็บครับผม ได้มาแล้วปลาดุก <laughs> ว่ามันสิบ่มีปลาดุกค่ำคืนนี่เอาสวยๆครับ หลังก็เงียบครับโอ้แมงใหม่หลาย แมงใหม่หลายพี่น้องตอม หลังตัวหนานี่ก็เงียบครับ หอยจะหน่วยงามเลยตัวใหญ่โอ้หอยไหลเลย พี่น้องบอกหอย มันบ่อึดมันครับพี่น้องหอยมันมันแบบว่านี่หลายแห้ง อ้าวพี่น้องไป ไป ขึ้นเมื่อแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เหยื่อเบิด <laughs> เดี๋ยวปลาดุกตัวหนึ่งแล้วหลอบคำกับปลาคอปลาเข็งเนาะ ไปเบิ่งกันครับผม ผม ขออนุญาตบ่เทด้วยครับพี่น้องก็ได้หลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่หลอบคำเหยื่อเขาบ่มี ครับผมขึ้นทั้งป้อมเลยส่วนใหญ่มันกินเลิก เป็นเสายังมาลุ้นกันครับ เป็นเสาสิเป็นยังไงได้เหยื่อเขาบ่ บ่บ่มี <laughs> บ่มีทายปานใด ทายเงี้ยบ่กี่หลังเอง ครับผม จังถามมาลุ้นรอบเสาอีกรอบนึงเนาะครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผมกะนี่แหละครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะครับ ต่อผุนมีหมอกน้ำเลยครับพี่น้อง มีคล้ายๆเป็นหมอกนะ หลังจากรอบค่ำเขา ได้ปลาไป เป็นปลาดุกสองเนาะปลาคอสอง ก็มีเป็นปลาเข็งนะครับที่เหลือก็ ถือว่าได้การอยู่รอบ รอบค่ำแต่ว่า เหยื่อเขาบ่มีท้ายไป <laughs> ส่วนใหญ่เหยื่อไอ้ไส้เดือนก็กับปลามันก็มีหลากหลายนะครับพี่น้องกิน แห้งขี้เต่าก็กินห้อยก็กิน เดี๋ยวมันจะหลอน ก็สิบ่คือเหยื่อ เหยื่อไอ้เขาเอิ้นเนี่ยเหยื่อเกาหลีเฮาครับแมงจีซอน <laughs> แมงจีซอนนี่ปลาดุกสิกินดี กันครับรอบเช้าสิ ได้ปลาจักตัววะ คืนนั้นเหยื่อบ่ค่อยมี หลอน อืม หลังนี่ติงนะครับพี่น้อง ส่งติงติงวะ ส่งติงติง นี่ปลาบ่ โอ้โห ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ผมว่าปลาดุกนะวะ อืม นี่ครับผมปลาดุกใต้ใบบัว โอ้ เฮ้ย กินเล็กบ่ล่ะ ใส่ถุงไป ปลาดุกครับแต้มแรก บัวกำลังเกิดพี่น้อง บัวกำลังเกิด หลังที่ส่ง ส่งดึงนะพี่น้อง ปลาบ่ บ่มี ส่งดึงอยู่แต่ว่าบ่มี อืมหลังนี่ติงนะครับพี่น้อง เบิ่งครับผม หลังนี่ติงติงหนามหัวยาง ติงยังวะนั่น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  ติงปลาอยู่ครับ ติงปลาอยู่ได้พี่น้อง โอ้ โอ้ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง โอ้ปลาดุกอีกแล้ว ใส่ถุงเลย เฮ้อ ไปนาน ห่วย รอบเศร้านี่ ปลาดุกตัวนี้ เมื่อคืนนี้ส่วนใหญ่เป็นปลาเข็ง ปลาดุกสองตัว นี่ครับผมไม้นี่ปลาดุกมันหลาย ก็เลยว่าใส่ปลาดุกให้พี่น้องเบิ่ง เหยื่อนี่ก็สิ กินหลายปลานะครับพี่น้อง เหยื่อใส่เดือน ดึบดับดึบดับอยู่บ่ หึเอาหลังนี้ก็ดึบดับดึบดับพี่น้องดึบดับ นั่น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  นั่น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  เออส่งแบบนี้ อยู่บ่ล่ะพี่น้องโอ้คือมันหลุดแล้วเวลา โอ้บ่หลุดบ่หลุด ของนะ ของอิหยังวะ เอาปลาดุกอีกแล้ว โอ้ ดุกอีกแล้วนี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใด ลงไป เออ อืม วาย ยันได้ปลาดุกสามตัวอยู่พี่น้องเสาร์เพราะว่า เม็ดเฮามันบ่ค่อยมีเหยื่อละ <laughs> เหยื่อบ่มีแล้วอ้าย พอได้เพิ่มวะ ดุบดับดุบดับโบ ไปทั้งเงียบทั้งเงียบทั้งเงียบโอ้ ยปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง เด้อเด้อเด้อนั่น ปลาดุกได้นี่ ปลาดุกมันกินรอบเสาตัวนี่รอบดึก ผมว่านะ นี่ ครับผม มาแล้ว ปลาดุกตัวที่สี่ครับ ปลาดุกตัวที่สี่ลงไป โอ้ ผมผมคือลอยมาไก่กัน หลังออกมาจากป่า ป่าคือสิบ่มี มันบ่จริง ยายหลังนี้ ลอยมาใกล้กันเลย ตะเวนขึ้นแล้วพี่น้องตะเวนขึ้น เบิ่งครับบ่มีอีหลี ครับผม ใส่เบ็ดแล้วแล้วนะครับพี่น้อง แค่นี้แหละครับผม น้องนี่เขาร่วมกลางคืนก็ได้หลายตัวอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับ พุ่นทั้งผุน ตะพอเพิ่นมาใส่หลอบครับพี่น้องเพิ่นเอาหลอบมาใส่ หลอบมาใส่ปลาแล้ว นี่ครับผมผลงานรอบเสาเนาะปลาดุกสี่ตัวเมื่อคืนนี่ปลาดุกสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งเมื่อคืนใหญ่อยู่พี่น้อง อันนี้ก็รุ่นรุ่นแบบ รุ่นกำลังดีเลย เอาถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง สองรอบ รอบเมื่อคืนปลาเข็งกันตัวงามหลายตัวอยู่ เห็นบ่ครับพี่น้องตอนเสาร์นี้ถือแต่ปลาดุกเด้ กลางคืนเป็นพวกปลาเข็งปลาคอกิน นี่ครับผมผลงานรอบเช้าปลา ปลาดุกสี่โตนะครับพี่น้องปลาดุกสี่โตก็ รอบค่ำอีกสองโตนะครับพี่น้องปลาดุกกะว่ามาลาปลาดุกโดยตรงเลย <laughs> กันแม่นเหยื่อ เหยื่อไอ้แมงแมงกีซ่อนนะครับพี่น้อง แมงกีซ่อนเนี่ยมันสิกินดีกว่านี้อยู่ใส่จมปลาดุกแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่า ในการอยู่ครับพี่น้องก็สิมีปลาเข็งเนี่ยปลาคอเนี่ยมากินน้ำเนาะก็หลากหลายปลา นะครับผมพาพี่น้องมาจัดเบ็ดหลังจากเข้าเจ้าหากินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวจังว่ากันใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวจังมาลองใหม่ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกระทารุ่นทาเบิงนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ